โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ดิปิกแน่อย่างไร
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะผมเข้าสู่ในช่องของกันงานนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไว้ให้ผมนะครับ อันนี้ก็ผมจะมารีวิวรีสอร์ทนะนี่นะนี่ฮะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะผม นี่นะครับตอนนี้ก็มีหนุ่มหล่อหนึ่งหนึ่งคนนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ขอดูหน้าหน่อยนะครับ หันหน้าหันหน้ามาดูหน่อยครับ นี่นะครับนี่นะ ดูไว้นะครับ แล้วก็นี่ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ โอเคนะครับ นี่นะข้างในก็จะเริ่มมาจากมุมนี้นะครับ นี่นะฮะดูมุม ข้างบนกันเลยนะฮะนี่นะก็จะเป็นมุมนี้นะจะมีคนนั่งเล่น Wi-Fi หนึ่งคนนะ
ไฟมัน
แต่ Wi-Fi ไม่แรงนะครับ เล่นไม่ได้นะครับ แล้วนี่นะนี่ก็เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งนะนี่ก็เป็นตู้เย็นนะ เดี๋ยวเรามาเปิดตู้เย็นกันดูนะครับ
นี่ไง
นี่นะครับ ในตู้เย็นมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่อง Wi-Fi นะครับผม แล้วก็มาต่อด้วยเครื่องเสียงครับ นี่ก็เป็นประตูนะครับ นี่ก็เป็นไฟ เป็นพัดลมนะรีวิวทุกมุมทุกซอกนะครับ แล้วก็เราเข้ามาดู <coughs> กันในห้องของคนที่หน้าตาดีนะครับ นี่นะผมทุกคนนี่นะครับ <coughs> นี่ก็เป็นที่วางโทรศัพท์แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็มีรีโมทแอร์นะครับแล้วก็ทีวีนะครับ มีปลั๊กไฟนะไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้านะครับ มีที่ตากผ้าให้นะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีแอร์เย็นๆให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีแอร์เย็นๆให้ดูพื้นนะครับ พื้นสวยงามมากนะ
โอ้ รถแอร์ถึงน้อยอยู่
นี่นะครับพื้นสวยงามนะครับ นี่ แล้วก็มาดูที่นอนนะครับ นี่นะครับ นี่นะที่นอนของคนนี้เลยนะครับ ที่นอนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงนะ นี่มันเป็นหลังเดียวนะ แต่มันมีสองห้องนะครับผม มันมีเป็นสองห้องนะนี่นะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมทุกคนนี่ก็เป็นประตูนะ เดี๋ยวเรามาดูกฎ <coughs> กฎของห้องนะครับ นี่นะ กฎระเบียบของรีสอร์ทนะครับนี่นะ นี่คือกฎระเบียบของ รีสอร์ทนะครับผม นี่ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับผม โอเค เราเข้ามาดูข้างในกันนะครับ เปิดประตูเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับผม แล้วก็ มีอันนี้ก็ถุงเสื้อผ้านะที่เรามาทำงานกันนะ แล้วก็นี่เป็นทีวี แล้วก็มีแอร์นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศมุมในห้องกันนะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศมุมในห้องนะ แล้วก็มาดูเตียงนอนกันครับ นี่นะเรามาดู เรามาดูเตียงนอนกันครับ นี่นะเตียงนอนก็นอนได้สองคนนะครับผม นี่นะก็จะเป็นที่นอนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เป็นที่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างนะนี่หน้าต่าง แต่อันนี้เป็นหน้าต่างที่เชื่อมอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นรอบนอกชิวๆทำไมปิดเช้าจังนะตอนนี้อย่าเพิ่งปิดนะครับ ตอนนี้อยากทำงานส่วนตัวนะเลยอยากปิดเช้านะ นี่นะผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ โอเคก็ขอกลับสวัสดีครับผม